เปิดประสบการณ์กับการขุดกับซอมบี้ บอกเลยครับว่าน้องบี้คนนี้เนี่ยขุดจนแบบว่าเออแม้แต่ตายแล้วก็ยังขุดได้ครับ เพราะว่าเขาคือ Zombie Mining เกมซอมบี้ที่เราเนี่ยใช้ซอมบี้มาขุด บอกเลยครับว่างานนี้เนี่ยขุดได้ตลอดนะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องพักเลยนะ โอเค ทีนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดกล่องครับ ซึ่งแอดเนี่ยก็จะใช้เป็นกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องพิเศษ ซึ่งเปิดมาครับ ตัวแรกก็จะได้เป็นซอมบี้ เออ rank อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปดูโหสีอย่างนี้ มันต้องเป็นแบบระดับ legend แน่ ๆ เลย เฮ้ย epic เว้ย เฮ้ย uncommon โอ้โห ไม่เกลือนะเนี่ย อ่ะ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการขุดนะครับ โดยการกด mining ตรงนี้ start ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีช่วงเวลาตัดรอบอยู่นะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำการขุดครับ หลังจากที่เราทำการขุดเนี่ย เราต้องรอตรงตรงเนี้ยจนหมดก่อนนะครับ แต่อาจจะเห็นแบบเฮ้ย ตรงแถบนี่มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนเกมใครอะไรอย่างงี้ อ่ะ อาจจะบอกว่าเฮ้ย มันเลียนแบบหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะคิดได้นะครับว่าอาจจะใช่ก็ได้นะ อะไรอย่างงี้ อ่า ซึ่งวิธีการจ่ายเหรียญนะ เขาจะจ่ายเป็นเหรียญ Z นะครับ หรือว่าเหรียญ Zombie Coin นั่นเอง ซึ่งเหรียญนี้เราก็จะสามารถนำมาทำการผ่อนคลายซอมบี้ได้ครับ relax หรือว่าจะมาทำการฟื้นคืนชีพครับ หลังจากที่เขาเนี่ยหมดอายุไปแล้วนะ ซึ่งก็จะมีพลังชีวิตอยู่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็จะมี slash อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นวัน ซึ่งอาจจะแบบว่า เฮ้ย คุ้นตามากเลย เฮ้ย มันแอบคล้ายๆเกมไหนใช่ไหม ก็อันนี้เนี่ยจะกดแล้วเนี่ยไม่ได้เลยนะ มันจะมีการตัดรอบอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็มีข้อดีนะว่ามันจะให้เราเล่นเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเรากดตอนไหนก็ได้ครับ ภายในระยะเวลาที่เขาเนี่ยมีขึ้นอยู่ด้านบนตรงนี้ ทำให้ระยะเวลาเนี่ยมันจะคงที่ครับใน หนึ่ง วัน มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ คือเราจะกด start ตรงนี้ก็ได้นะ start all เนี่ย ซึ่งเราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะ โอ้โห แม่เจ้าแม่ใช้เป็นกลยุทธ์การขายที่ดีสุดๆ แต่ถ้าเกิดเราอยากมิ้นเนี่ยก็ให้เรามากดตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการซื้อเลือกกล่องที่เราต้องการได้เลยครับ โดยใช้ บี เอ็น บี นะ เริ่มต้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง บี เอ็น บี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการ rate นะ เราสามารถดู rate จากตรงนี้ได้ ซึ่งแต่ละ rate เนี่ยมันก็จะมีจำนวนการออกที่แตกต่างกันไปครับ อย่างของแอดเนี่ยถือว่าเด็ดดวงมากๆเลยนะ ที่ใช้ rate เนี่ย Epic หกเปอร์เซ็นต์ออกเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นระดับทั่วไปเนี่ยที่อยากได้กล่องแบบดีๆเนี่ยก็จะเป็นกล่องอันนี้นะครับ ที่จะมี สอง แบบเนี่ยที่แบบเป็นพิเศษนะ ซึ่งกล่องนี้ครับมันจะได้ตัว Epic เนี่ยง่ายสุดครับ Common เนี่ยไม่มีนะ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ Uncommon แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะออกที่ Rare กับ Super Rare เนี่ยมากกว่าครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ วี ไอ พี ครับ วี ไอ พี เนี่ยมันก็จะมีความพิเศษครับ ตรงที่ว่าเราซื้อเนี่ยเราก็จะได้แบบบวกเพิ่มเป็นแรงขุดนะครับ อ่ามี สิบห้า วัน ซึ่งก็จะใช้เหรียญเป็นเหรียญซอมบี้เหมือนกัน นะ เฮ้ย นี่คริปโตซอมบี้มาทำหรือเปล่าเนี่ย เออ แปลกนะเนี่ย อ่า โอเคครับ ประมาณนี้แล้วสำหรับเกมนี้ก็คร่าวๆ ไม่มีอะไรมากนะ ใครที่สนใจนะครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถ เข้ามาส่องแล้วก็ลองดูได้นะครับว่าตัวเกมน่าสนใจแค่ไหนนะ อ่า โอเค เดี๋ยวลอง log out ดูนะครับว่าเราจะเห็น pool หรือเปล่านี่ เห็นไหมเราจะเห็น pool ด้านหน้านะครับว่ามีเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้เนี่ยมี pool รวมทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง บี เอ็น บี แล้วก็มีตัวละครตามนี้เลยครับ ตัว NFT นะ อ่า มีกระเป๋าที่เราสามารถเข้าไปเช็คได้ครับ เราก็กดเข้าไปดูครับ นี่ฮะ อันนี้คือเป็นจำนวนที่เข้ามานะครับ เอ่อ รอบออกเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังไม่เยอะมาก ในส่วนของการถอนเนี่ยเราก็ต้องมาหน้านี้เลยนะครับ หน้าโปรไฟล์ของเราเราก็จะมีนี่ครับ มีบอกอยู่ครับจำนวนที่เราจะถอนได้มีฟรีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ครับ โอ้โหเอ้ยเอ้ยซอมบี้ถ้าเปิดสงสัยต้องมีเกมพิเศษแน่ๆเลย อันนี้แอบมาเปิดภาคสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับเกมนี้ใครสนใจก็ลองศึกษาก่อนลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยไม่มีความเสี่ยง เฮ้ย มีความเสี่ยงสิ เออ ไม่มีความเสี่ยงได้ไง มีความเสี่ยงนะครับ ก่อนลงทุนเนี่ยจะต้องลองดูนะครับว่าเราเนี่ยตัดสินใจแล้วว่า กล้าซิ่งเกมนี้หรือเปล่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ